สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆลูกดวงที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้จะมาทำคลิปแรนดอมนะคะในหัวข้อที่ว่าคุณจะได้เจอปาฏิหาริย์เรื่องใดนะคะคุณจะได้เจอปาฏิหาริย์เรื่องใดคลิปนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมนะคะอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะดูไว้เป็นแนวทางอย่าซีเรียสมากเกินไปสำหรับใครที่มาเห็นคลิปนี้แสดงว่าคุณมีพลังงานดึงดูดนะคะใครจะฝากถวายดอกบัวนะคะให้พระแม่ลักษมีนะคะทักสอบถามทางไลน์นะคะจะถวายวันศุกร์นี้นะคะศุกร์ที่4นะคะ แล้วก็ใคร สนใจดูดวงส่วนตัวทักจองคิวทางไลน์ได้นะคะหรือใครสนใจสมัครสมาชิกกดสมัครใต้คลิปนะคะก็จะมีลิงก์ให้นะคะ สมัครนะคะ50 บาทคุณจะได้ดูดวงฟรี5คำถามนะคะ80 บาทดูดวงฟรี9คำถามนะคะ100 บาทดูดวงฟรี12คำถามนะคะ แล้วก็จะได้รับสิทธิพิเศษนะคะก็ ลองดูถ้าสมัครสมาชิกมันจะมีโพสต์เนาะซึ่งวันนี้นุ่นก็ไปโพสต์ไว้แหละนะคะใครที่เป็นสมาชิกอยู่อย่าลืมไปอ่านโพสต์นะว่าวันนี้นะคะคุณได้รับสิทธิพิเศษอะไร เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะว่า คุณจะเจอปาฏิหาริย์เรื่องใด คุณจะเจอปาฏิหาริย์เรื่องใด ใบแรกออกมาไม่มีอะไรนะคะ เราจะใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ พระพิฆเนศนะคะ ไพ่ใบแรก6ดาบ นุ่นขอเปิดไพ่ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวมาอ่านทีเดียว ไพ่ใบที่2 8เหรียญ แสดงว่าจะมีโชคทางการเงินนะคะเนี่ย เดอะสตาร์นะคะมีความโดดเด่นนะคะมากขึ้น คิงถือไม้เท้านะคะ The Magician เซนส์แรงนะคะช่วงนี้ The World ว้าวดีจังเลย4ถ้วย Hermit 9ดาบ และขออีกหนึ่งใบค่ะ3ถ้วย คุณมีเกณฑ์จะเฉลิมฉลองนะคะเดี๋ยวนุ่นขอขยับกล้องสักครู่นะ ช่วงนี้นะคะ คุณจะเจอปาฏิหาริย์เรื่องใด เรื่องแรกเนี่ย คุณมีความทุกข์ใจอะไรไหม มีความทุกข์ใจ มีความเสียอกเสียใจ มีความผิดหวัง มีเรื่องให้เครียด มีปัญหานอนไม่หลับ กังวลใจนะคะ ก่อนหน้านี้ความเศร้านะคะ เหล่านั้นเนี่ย มันจะเป็นการทำให้คุณได้มีเวลาพักฟื้น ช่วงนี้จะเป็นช่วงแห่งการพักฟื้น บางคนมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะ เครียดเรื่องการเงิน การเงินของคุณจะค่อยๆดีขึ้น คุณจะมีงานเข้ามา มีเงินเข้ามา แต่มันไม่ได้เข้ามาตูมเดียวนะ มันจะมาจากการทำงานหรือมันจะค่อยๆทยอยทยอยเข้ามา คุณจะเยียวยาตัวเองได้ หรือจะมีอะไรเข้ามาเยียวยาคุณ หรือคุณจะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ ช่วงนี้ใครทำอะไรเกี่ยวกับโลกออนไลน์ สื่อออนไลน์โดดเด่น บางคนกำลังจะประกวดร้องเพลง กำลังจะเข้า ทำงานเกี่ยวกับประชาสัมพันธ์ นักแสดงนะคะ โดดเด่น ขายของออนไลน์ก็โดดเด่นนะ อะไรที่ใช้หน้าตานะคะ ใช้คำพูด ใช้เสียงเนาะ การงานของคุณนะคะ ที่คุณรอคอยนะคะ จะได้รับข่าวคราว ช่วงนี้การงานของคุณจะเข้ามาเยอะนะคะ ได้ทดสอบความสามารถของคุณ โดยเฉพาะคนที่มีเซนส์ เป็นหมอดู เป็นนักจิตวิทยา หรือเป็นคนที่ให้คำปรึกษาคนอื่น หรือทำอะไรได้หลายอย่าง ช่วงนี้คุณสามารถทำงานหลายๆอย่างได้นะคะ หรือก่อนหน้านี้การงานของคุณอาจจะมีปัญหาเนาะ อยู่ๆ ก็จะเกิดปาฏิหาริย์ขึ้นมา โดดเด่นเรื่องการงาน โดดเด่นเรื่องความสุข โดดเด่นเรื่องของการประสบความสำเร็จ อะไรที่ทุกข์ อะไรที่แย่กำลังจะหายไป กำลังจะจบสิ้น กำลังจะเริ่มต้นสิ่งดีๆนะคะ ใครที่กำลังเตรียมตัวจะไปต่างประเทศ มีโอกาสที่จะได้ไปเรียนต่อ ไปทำงาน ไปเที่ยวนะคะ หรือใครทำเกี่ยวกับโลกออนไลน์ หรือคุณกำลังรอข่าวคราวทางไกล คนคนหนึ่งที่เคยทำให้คุณเสียใจที่อยู่โลกออนไลน์ หรืออยู่ไกลอยู่ต่างประเทศ อาจจะกลับมา อาจจะมีการติดต่อสื่อสารถึงคุณ และช่วงนี้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ จะรักคุณมากๆ หรือพรที่คุณขอ ไม่ว่าขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับเทพองค์ไหนก็ตาม คุณจะได้ตามที่ขอในช่วงนี้นะคะ และก็ใครที่บนบานศาลกล่าวแก้บนด้วยนะ ความทุกข์อะค่ะที่คุณเคยทุกข์มันจะกลายเป็นการเฉลิมฉลอง แสดงว่ามันกำลังจะพ้นแล้วนะคะ เคราะห์กรรมต่างๆ ความทุกข์ต่างๆ คุณจะมีความสุขคุณจะมีเรื่องน่ายินดี บางคนได้แต่งงาน บางคนได้งานใหม่ บางคนประสบความสำเร็จในเรื่องของการงาน บางคนได้เพื่อนใหม่ๆนะคะ ได้ไปเที่ยวงานสังสรรค์ ได้ไปเที่ยวงานรื่นเริง ปาฏิหาริย์ในช่วงนี้ ของคุณนะคะ ก็คือเรื่องที่คุณทุกข์ใจทั้งหลายทั้งแหล่ทั้งหมดทั้งมวล ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม กำลังจะหมดไป กำลังจะพ้นไป ชีวิตของคุณจะมีความสุขนะคะ คุณเองน่าจะมีความทุกข์มากๆจากเหตุการณ์ที่ผ่านมาหรือช่วงที่ผ่านมา โดยเฉพาะเรื่องของความแบบมันเป็นเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจเนาะบางคนทุกเรื่องความรักนะคะบางคนทุกเรื่องการงานบางคนทุกเรื่องการเงิน สิ่งต่างๆเหล่านั้นกำลังจะหายไปกำลังจะหมดไปคุณกำลังจะได้รับสิ่งใหม่ๆแล้วเป็นสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตนะคะการเงินก็กำลังจะดีขึ้นด้วยนะคะการงานก็กำลังจะดีขึ้นด้วยคุณจะประสบความสำเร็จนะคะประมาณนี้ส่วนใครที่อยากเจาะจงนะคะรายละเอียดส่วนตัวดูดวงส่วนตัวทักดูดวงส่วนตัวได้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะไปกันก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย